สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาเช่นเคยค่ะด้านขวามือของดิฉันนะคะคือศูนย์วิจัยลำตะคองค่ะบริเวณนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสวยงามมากๆเลยของมอเตอร์เวย์สายนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะที่เรามามอเตอร์เวย์สายนี้เพราะว่ามีเรื่องราวของอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบนสายทางมาฝากท่านผู้ชมส่วนจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะแต่ช่วงต้นค่ะเราต้องขอกำลังใจจากท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้านล่างตรงนี้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะและตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมว่าอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยในวันนี้คืออะไรตามไปเลยค่ะ และนี่คือ barrier ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบนสายทางของมอเตอร์เวย์ทุกสายทางเลยนะคะปกติที่เราเห็นจะเป็นปูนแบบนี้นะคะแต่ท่านผู้ชมลองมาดูด้านหน้าของดิฉันค่ะท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าทำไมลักษณะถึงเป็นเหล็กแทนที่จะเป็นปูนแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้รายละเอียดรวมถึงที่ว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็นเหล็กแบบนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สองคุณพรชัยศิลารมณ์ตอนนี้รอดิฉันอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ อยู่กับท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่สองนะคะผอ.พรชัยศิลารมณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องย้อนไปหน่อยขอบพระคุณมากๆสำหรับวงแหวนโคราชอุ้ยคนดูเป็นแสนเลยนะคะผอ.
โอ้ขอบพระคุณครับ
คะ ท่านผู้ชมสนใจกันมาก
ครับ ก็ ก็ดีใจครับที่ว่าพี่น้องประชาชนสนใจ แล้วก็
ค่ะ
ส่วนหนึ่งจะได้เป็นส่วนที่เชียร์หรือแนะนำเราในการทำอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ
อืม นะคะแต่ท่านผู้ชมก็ได้ทราบข้อมูลข่าวสารกันเยอะ
ครับ
และวันนี้แหละเมื่อสักครู่ที่ฉันเปิดรายการไปท่านผอ.เชิญทางนี้เลยค่ะตกลง barrier ของเดิมเราจะคุ้นกับที่เป็นปูนแบบนั้นของใหม่นี่คือเป็นอะไรยังไงอะคะ
ครับ เป็น เอ่อ บานเหล็กนะครับจริงๆอ่ะที่เราทำตามรูปแบบคือเป็น
ค่ะ
barrier มา
ค่ะ
นะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นมอเตอร์เวย์
ค่ะ
ซึ่งเราแยกทิศทางการจราจรอย่างเด่นชัดนะครับ ซึ่งหากเกิดเหตุนี่เป็นอุปกรณ์สิ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
ที่ไม่เกิน ห้า กิโลเมตรเนี่ยเราจะเตรียมลักษณะเป็นช่องเปิดฉุกเฉิน
อืม
ก็เป็น emergency opening นะครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุเราจะได้เลื่อนตัวนี้เปิดออกได้
อุ้ยแต่มันดูใหญ่และดูหนักมากๆมันเลื่อนได้เหรอคะ
เลื่อนได้ครับ เลื่อนได้ด้วยดูใหญ่และดูหนักก็เพื่อ ให้ดูมั่นคงแข็งแรงนะครับเป็นเป็นบานเหล็กวัสดุเป็นเหล็กนะครับ
อืม ค่ะ
มีล้อ
อ๋อ
มีรางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยเราเตรียมไว้ให้เลื่อนได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องรบกวนว่าเมื่อเกิดเหตุต้องขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นผู้มา
อ๋อ อื
ดำเนินการนะครับ
ม ค่ะๆ
ครับก็จะมีเป็นเป็นบานเหล็กแล้วจะสองนี่สองชิ้นนะครับ
อ้าว เหรอคะรอยรอยต่ออยู่ตรงไหนอะคะ
จะถูกแหวกเลื่อนออก รอยต่ออยู่ตรงตรงกลางแผ่น
ตรง ตรงกลางพอดีเลย
ใช่ครับ
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับอาจจะดูเหมือนเอ่อเราพูดเหมือนตลกตลกแต่เราก็กลัวกลัวมันเลื่อนนะครับหนักจริง
<laughs> ค่ะ
ซึ่งจริงปล่อยไว้คงไม่เลื่อนแต่เราก็ยังไม่วายขันน็อตเอาไว้
ค่ะ ก็ต้องมีตรงนี้อยู่
นะครับ
อ๋อแต่จริง
นะครับ
ๆ มันหนักมาก
จริงๆหนักมากเอาหนักมาก
มาก เลื่อนลักษณะเหมือนเปิดประตูออกไปซ้ายขวาคนละฝั่ง
ใช่ครับเหมือนประตูบ้าน
อ๋อ ค่ะ
แต่เจตนาคือบานพวกนี้ครับเอาไว้สถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราได้เปิดออกได้
อันนี้คือเรามีเฉพาะบนทางยกระดับหรือว่าถนนพื้นราบก็มีคะ
ด้วยรูปแบบชิ้นงานแบบนี้จะมีเฉพาะทางยกระดับ
ค่ะ
เนื่องจากตรงบริเวณนี้เนี่ยทางยกระดับเราถูกแบ่งด้วย barrier
ค่ะ
นะครับดังนั้นอุปกรณ์ที่จะมากั้นเลยต้องทำให้ให้รูปร่าง
อืม
ล้อเลียนกับตัว barrier คือ barrier เกาะกลางเนี่ยถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยเหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกัน barrier มันจะมันจะบางจะชิดลงเพราะฉะนั้นชิ้นงานนี้ก็จะแคบลงไปด้วยบัดนี้บัดนี้บังเอิญสะพานเนี่ยถูกแยกชิ้นพื้นที่ตรงนี้ก็เลยกว้างหน่อยนะครับตัวชิ้นเหล็กนี้ก็เลยกว้างมาก
ค่ะ
นะเพราะตรงนี้คือที่ว่างเหมือนกับออกแบบมาให้เหมาะสมกับรูปร่างของมัน
ค่ะ ถ้ามอเตอร์เวย์ที่เป็นพื้นราบล่ะคะ
ตรงตัวพื้นราบเนี่ยเนื่องจากถ้าพื้นราบถนนจะจะห่างกันเยอะเราจะมีการทำถนนเนี่ยเข้าไปเชื่อมกันเหมือนจุดกลับรถแต่ว่าวงเลี้ยวเนี่ยจะไม่ได้เป็นใหญ่โตเหมือนจุดกลับรถแต่จะเป็นช่องไว้แล้วก็จะมีเป็นบานเหล็ก
อ๋อ ค่ะๆ อ๋อ
นะครับไว้เปิดปิดเช่นกัน
อ๋อ คือถ้าช่วงปกติไม่ฉุกเฉินก็ต้องปิดถาวรอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้เราจะดูยังไงว่าเราเปิดแล้วหน้าตาเป็นยังไงอะคะ
อ่ะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างที่ที่เรามีเปิดไว้นะครับ
ค่ะค่ะ ห่างจากกันก็แน่นอน ห้า กิโลไหมคะ
ใช่ครับไม่ไม่อ่าเราวางไว้ที่ห้า
อ๋อ
ห้ากิโลนะครับ
ค่ะห้ากิโลมีหนึ่งจุด งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเปิดแล้วเป็นยังไง
ครับผมครับเดี๋ยวไปดูกัน
นะคะเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามผอ.ไปเลยค่ะ
ครับ
มาอีกจุดหนึ่งแล้วที่ผอ.บอกนี่คือเปิดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อธิบายหน่อยเขาเปิดยังไงอะคะ
ครับก็คือว่าที่จะเห็นเนี่ยเราตอนนั้นที่ปิดนะครับที่ปิดก็จะเป็นตัวบานเหล็กเนี่ยปิดทึบไว้เราพยายามทาสีให้กลมกลืน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุนะครับเราก็จะทำการดันแหวกออกเลื่อนออกนะครับพอเลื่อนออกเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าพอเราแหวกออกเสร็จนะครับตรงกลางเนี่ยเราเทพื้นรอไว้แล้ว
อืม อ๋อ อ๋อ
นี่เราอยู่บนสะพานยกระดับนะครับที่เราเราเกริ่นืมาตั้งแต่แรกดังนั้นรถที่เกิดเหตุฉุกเฉินครับ
อ ม อือฮึ
จะเลี้ยวหลบช่องนี้ได้
ค่ะ
ช่องประมาณสิบกว่าเมตรเนี่ยบางคนว่าทำไมวงเลี้ยวแคบจัง
ค่ะ
จึงเรียนว่ามันเฉพาะเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินเท่านั้นเพราะถ้าถึงเวลาฉุกเฉินจริงๆเนี่ยก็คงจะมีการกั้น
ใช่ครับ
กั้นรถกั้นอะไรอยู่แล้วก็ไปกันได้
ใช่คือคำว่าฉุกเฉินคือข้างหน้าแบบผ่านไม่ได้เลย
ใช่ใช่
นะครับตรงนี้จะจะได้เบี่ยงออก
ค่ะ
นะครับเมื่อทุกท่านขึ้นมาใช้บริการเนี่ยก็ต้องฝากสังเกตว่าปกติมันควรจะต้องปิดอยู่นะครับผมวันนี้เราโชว์
แต่นี่คือระหว่างนี้ อ่า โชว์ให้ดู
นะครับ
คือเราก็เปิดให้ดูเป็นแบบนี้
ใช่ครับโชว์เป็นตัวอย่างว่าเมื่อเกิดเหตุทุกท่านจะสบายใจได้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เกินทุกห้ากิโลเมตรหากเกิดเหตุท่านจะไม่ได้ถูกปิดล็อกอยู่บนนี้ใช่
แล้วใครจะเป็นคนมาเปิดคะ
ครับก็จะเป็นทีมงานที่จะบริหารจัดการในขณะนั้น
อืม
นะครับ อย่างเช่นมอเตอร์เวย์แน่นอนจะเหมือนทุกถนนครับ
ค่ะ
เราก็จะมีทีมงานบุคลากรที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในสถานการณ์ทั้งปกติ
ค่ะ
และฉุกเฉินและยิ่งโดยเฉพาะบนนี้เนี่ยเป็นสะพานยกระดับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทางยกระดับช่วงลำตะคอง
ค่ะ
ดังนั้นด้านข้างเนี่ยครับเรามี barrier มีกั้นคือว่าทุกท่านไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ดังนั้นช่องนี้จึงเป็นช่องที่ค่อนข้างสำคัญในการบริหารจราจรในเมื่อเกิดเหตุ
ค่ะ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินบนมอเตอร์เวย์
ครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นทางราบก็ยังอาจจะมีซ้ายมีขวาให้เราไป แต่พอเป็นสะพานยกระดับนี่คือมันเป็น
ใช่ใช่
barrier
ไม่มีเลย
ตันแล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจได้
ครับผม ได้
ใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้
สำหรับเราเนี่ยเราใช้คำว่าเป็น emergency opening
ค่ะ
ครับก็คือช่องเปิดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
อืม
บนทางราบก็มีอยู่ครับ
ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นฝากความสบายใจสำหรับประชาชนหน่อย ตอนนี้สร้างก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลขหกของเรา
ใช่ครับ
เรื่องความปลอดภัยเท่าที่ผอ.ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือด้วยลักษณะของมอเตอร์เวย์เองนะครับความกว้างช่องจราจรที่เราเตรียมไว้การป้องกันการเข้าออกด้านข้างดังนั้นเนี่ยสิ่งรบกวนที่ทำให้ท่านพะวงระหว่างขับรถเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับ
อืม
กรณีที่ท่านขับรถด้วยความเร็วปกติเนี่ยก็จะค่อนข้างขับอย่างสบายใจนะครับปลอดภัยไม่มีอะไรมาตัดหน้าหรือว่ามีรถมาแทรกนะครับดังนั้นอันนั้นคือสถานการณ์ปกติเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเราเองก็ได้เตรียมหลายๆมาตรการทั้งการเตรียมอุปกรณ์ลักษณะนี้หรือการวางกฎระเบียบหรือวางทีมงานกู้ภัยรองรับดังนั้นเมื่อเกิดฉุกเฉินทุกท่านก็สบายใจได้ว่าเราได้พร้อมให้บริการ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ
ครับครับ ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะและนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เช่นเคยค่ะ ทิ้งท้ายฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติ พร้อมด้วยทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ